อ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Epic Heroes Save Animal นะ วันนี้อยู่กับ ไอ ดี หลักของผม ไอ ดี หลักของผมเนี่ย ก็ยังนับอยู่ว่าไม่ได้เติมเยอะมากนะ ยังเติมไม่ถึงพันเลย วันนี้จะทำอะไร วันนี้ผม วันนี้ผมลองตีนี่ดู ซึ่งตัวเลือกของผมเนี่ย ตัว damage ของผมเนี่ย มีไม่เยอะนะ มีประมาณนี้เอง ตัว S บวกผมเนี่ย มีแค่ไม่กี่ตัวเองที่ทำ damage ได้ ทีนี้ ผมตีอันนี้อยู่เมื่อกี้ ชั้น ยี่สิบเอ็ด คือผมอยากได้กล่องนี้แหละ บอส ภัยซุกโซมนะ เดี๋ยวเป็น เป็นภาษาอังกฤษก่อน โอเค ภัยซุกโซมนะ Devouring Collapse โอเค ชั้น ยี่สิบเอ็ด นะ ผมใช้ตัวอะไรบ้าง บอสตัวที่หนึ่งเนี่ย ผมใช้ทีมนี้นะ แล้วก็ทีมที่สองเนี่ย ใช้ทีมนี้ ทีมที่สามเนี่ย ให้ sniper เป็นตัว damage โอเค มาดูกันว่า แอนิเมชันของมันเนี่ย มันเป็นยังไง ในเกม ไปโอเค ทีมแรก ผมให้นักดาบแบกไปกัน แบกไปนะ ให้นักดาบแบก โอเค ทีมแรกไม่มีอะไร ถ้าใครเล่นทีมนักดาบเนี่ย ก็ให้นักดาบแบกไปเลย โอเค ทีมแรกผ่านไปนะ โอเค ต่อมาข้อทีมที่สอง ทีมที่สองเนี่ย ด้วงผมใช้ Artifact สีส้มนะ แล้วก็ โจรสลัดเนี่ยใช้หิน สีเขียว นักวิ่งใส่มงกุฎนะ ส่วนนักดาบเมื่อกี้ใส่หลบ ตอนแรกผมใช้สายนะตำแหน่งนี้แต่ว่า มันกรอบต่ำไปหน่อยอ่ะมันตายแต่ถ้ากรอบสูงเนี่ยมันก็ใช้ได้นะ คือผมไม่ได้ปั้นทราย คือไม่ได้มาเล่นจริงจังเลย บอสตัวนี้ นานละ เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งคิดได้ว่าจะเอากล่อง กล่องสีทองเกี้ย จะให้นักดาบจากไหนก็นั่งคิดเอถ้าถ้าจะรอย่อยนักดาบเนี่ยมันช้า ผมก็เลย เออมาตีบอสตัวนี้ดีกว่า มันได้กล่องด้วย เข้าสิบเนี่ย ถึงยี่สิบเอ็ด
Devoured by form.
คือบอสตัวนี้เราต้องใช้ตัวที่มันลดเกราะนะ ทีมผมเนี่ยมีสามตัวที่ลดเกราะได้ นักวิ่งแล้วก็ แมลง แล้วก็สีปานะ ลดเกราะ ไม่งั้นมันจะตีไม่เข้า คือมันกินมันกินลูกน้องของมันเนี่ยมันได้เกราะ บอสตัวนี้ ไอ้ด้วงเนี่ยมันจะไปตีตัวที่โจมตีสูงที่สุดมันก็เลยตีแต่บอส มันไม่สนตัวอื่นเลย ดู damage ของด้วงก็เยอะอยู่นะ ผมไม่ได้ซอยไม่ได้ใส่ของดีอะไรมากมาย มากมาย ก็ damage มันก็ดีอยู่นะ ร้อยแปดสิบหกเนี่ย เห็นไหม ตรงขวาเนี่ย เห็นไหม สองร้อยกว่าละ มันหักดาบของบอสด้วยเนี่ย หักดาบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ด้วงเขียวเนี่ย ธรรมดาที่ไหน
Devoured by swarm.
อ่ะ มันใกล้ตายละ สบายละทีนี้ อันนี้ก็ลดเกาะมา เลือดเยอะจังวะ มันเลือดเยอะหรือว่าเราตีเบากันแน่ นักวิ่งก็ เยอะอยู่นะ damage ดู แถบข้างด้านขวาเนี่ย สองร้อยกว่าเลยนะ โอเค จะตายละ โอเค ตายเถอะ โอเค โอเค มาถึงด่านที่สามนะ ทีมนี้ที่ผมมีปัญหาเพราะผมไม่ค่อยมีตัว damage เนี่ย อันเนี้ยใส่หินสีฟ้านะ หินของ หินที่มันได้ critical โอเค เริ่มมาปั๊บเลย โอเค sniper เนี่ย มันฆ่าลูกน้อง ฆ่าลูกน้องได้จะได้ โจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วมันบอกว่าทับซ้อนได้ ก็แปลว่าถ้าเราฆ่าได้เนี่ยเราก็จะมีโจมตีสูงมาก โอเค ทีเดียวตาย โอเค เราก็สะสม พลังโจมตีในตัวในตัวของมันอะ โอเค ฆ่าอีกตัวหนึ่งก็ได้โจมตีอีก โอเค ทีนี้เราต้อง ต้องไม่ตายนะ ทีมเราต้องไม่ตาย ไม่งั้นแย่แน่ โอเค รอบนี้ไม่ตายนะ หกสิบสี่ หกสิบสี่ล้าน ไม่ตาย อีกทีหนึ่ง ห้าสิบ โอเค เพราะตัวนี้เราต้องลดการฟื้นฟูนะ ไม่งั้นมันมันกินลูกน้องมันจะฮิวตัวเอง ผมก็เลยใช้ไอ้ เข้าหางนะไอ้ตัวขวาสุดเนี่ย เพราะมันโดนหลายตัว แล้วก็มันมี ลดเลือดด้วย ไม่ใช่ลดลดเลือด คือเลือดไหลนั่นแหละ โอเค โรนินก็ debuff ไปแล้วก็ heal ด้วย heal ทีมได้ โอเค หนึ่งร้อยสามสิบสอง เห็นไหม damage เมื่อกี้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง มันยิ่งฆ่าได้ มันยิ่งได้ damage นะตัวนี้ โอเค ไอ้ rune ที่มันทำงานอะ rune เรียกว่าอะไร rune จู่โจมอะ ก็จะแรงขึ้น ขึ้นด้วย เพราะว่าเราโจมตีสูงมาก sniper โอเคหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านเมื่อกี้ โอเค รอบนี้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบสองโอเค ยังไหวอยู่โอเค เห็น damage เมื่อกี้ไหม damage เลือดไหลหนึ่งร้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบหกเมื่อกี้ของ ไม่รู้ของใคร หนึ่งร้อยสามสิบหก ไม่ใช่เลือดไหลน่าจะเป็น damage ของ พรสวรรค์นะพรสวรรค์อันที่สามของ sniper โอเค ยื้อเข้าไปยื้อยื้อ วน loop ไป ตอนนี้อยู่ turn ที่สิบละ เห็นไหมเมื่อกี้สามสิบเจ็ดล้านเมื่อกี้ตัวนี้โดน ตอนนี้หนึ่งพัน damage ละ sniper โอเค ยี่สิบแปดนะ skill โดน rune จู่โจมทำยี่สิบแปดล้าน คือยิ่งโจมตีเราสูงไอ้ rune จู่โจมมันก็จะแรงขึ้นด้วย ไม่ใช่โจมตีสูงอะไรยิ่งเราตีแรงโอเคหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเมื่อกี้เห็นไหม ยิ่งพลังโจมตีเราสูงมันก็จะแรงขึ้นดูนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตาย โดนพิษของไอ้เนี่ย เข้าหาง ไอดอลไอดอล โดนพิษเมื่อกี้บอสตายเมื่อกี้ ต้องกด ย้อนหลังนะดู replay แล้วก็ดู ลองลองดู replay รอบหนึ่ง ดูใน YouTube นะ กด replay ได้ ตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสองละหนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดละ damage ของ sniper โอเคหนึ่งร้อย โคตรดี หนึ่งเจ็ดห้าหก นี่นักดาบนี่นักดาบมันแบกอยู่แล้วถ้าใครเล่นไอดีนักดาบนะ โอเคทีมที่สองไม่มีใครตาย โอเค ทีมที่สาม sniper อย่างแบก <laughs> โอเค ทีนี้ผมก็จะได้อันนี้ โอเค ต่อมาก็ ไม่กดนี้ก่อน กดยี่สิบสองน่าจะยังไม่ไหวนะ โอเคกดสวิป หมดแล้วโอเคหมดละ ทีนี้มาดู item นะ
The peak is easy to reach, but it's hard to maintain sheer will.
item ตอนนี้ ก็ประมาณประมาณนี้ เมื่อกี้ sniper มันโดนนี่แหละมันมันมันติดไอ้นี่แหละที่มัน damage เมื่อกี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะอันนี้อันนี้ตัวตัวแบก ไอ ดี ไอ ดี นี้นะ โอเค ทีนี้มาดูของ โจรสลัด โจรสลัดก็ของธรรมดานะยังไม่ได้ขึ้นทีสองนะ ก็หินเขียวยี่สิบห้ายี่สิบห้าโอเคของก็ประมาณนี้ โอเค ต่อมาก็ด้วงเขียว
There is only one thing I am loyal to.
ใส่นี่ด้วยเพื่อกลัว damage มันขาดไงก็เลยใส่ ก็ใส่ เซตซามูไรนะเซตเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทย ก็เซตซามูไรนั่นแหละ เซตซามูไร เพื่อหวังให้มันตีธรรมดาสักสองสามรอบ ถ้ามันตีถ้ามันตีตีธรรมดาแล้วมันติดอันนี้มันก็ดีไง
Ultimate evolution!
Rust Often ถ้ามันตีธรรมดาแล้วติดอันนี้เผื่อมันติดนี้อันนี้ด้วย ก็เลยก็เลยใส่เนี่ย ทีนี้ทีมสุดท้าย sniper ไม่ดูอันนี้ก่อน
The worship of fans is the source of my strength.
อันนี้ผม ใส่ ใส่นี้เพราะว่าจะเอาเกราะด้วย ไอเนี้ยมันยิ่ง monster เหลือน้อยไอนี่มันก็จะยิ่งแรง เหลือสี่ตัวเนี่ยน้อยกว่าสี่ตัว ได้โจมตียี่สิบ แล้วก็ได้ทำลายเกราะด้วย เห็นไหมบล็อกเกิล อันนี้กรณีทีมเราตายก็ได้โจมตีด้วย นี่สีเขียวเนี่ยทีมเราตายใช่ไหม ตัวนี้มันจะได้โจมตีสองร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ มันจะให้เกราะตัวที่อ่อนแอที่สุดหนึ่งตัว Sniper sniper โอเค sniper sniper ก็ธรรมดานะ ไม่ได้ใส่ของ ที สองอะไร ก็เนี่ยมันติดพรสวรรค์นี่แหละเมื่อกี้ คลิค่าคลิก็หกสิบสี่นะ crit damage ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย ค่าเจาะก็หกสิบสี่นะ ส่วนเนี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ต้องใส่เนี้ยตัวนี้นะ ถ้าใครเล่นอ่ะ นี่ผมมีแค่ speed กับ เอช พี แล้วก็เจาะ นี่คลิ นี่ คุ้มกัน damage อันนี้ผมมีแค่นี้เอง ผมไม่มีตัวเลือกอื่น ไม่มีละ ไม่มีของละ โอเค ส่วนพวกลูคัสก็ กรอบนี้เอง แต่มันไม่ตายนะเมื่อกี้
Your soul has encroached upon everything.
speed ก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะ กับ time กรอบแดงบวก
I will erase all the timeline about you.
time ไม่ได้ใส่ ของ ไม่ได้ใส่ artifact แต่เมื่อกี้ก็ไม่ตายนะ ก็ ต้องขอบคุณลูคัสนะ ส่วนอันนี้ก็
What's broader
ปกตินะ ผมใช้
universe
พี พี ก็ ใช้ประมาณนี้
is my mind.
ไม่ได้เปลี่ยนอะไร มีใครโรนินเหรอ โรนิน อ๋อ อีกตัวหนึ่งโรนิน อันนี้ก็ไม่ไม่ได้มี artifact นะ ใส่เซตซามูไรด้วย เผื่อหวังติดฮิลสองรอบก็โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้ผมอยาก อยากทำไอ้เนี่ย ขาดอีกหนึ่งตัว ครบแล้วนี่ โอเค ครบแล้วก็ไปกันเลย
I'm second to none.
สามสิบเก้า
Not worth mentioning.
โอเค อีกทีอีกรอบหนึ่ง สามสิบเก้า โอเค อีกหนึ่งร้อย อีกห้าตัวนะ ต้องผมต้องย่อยอีกห้าตัว ซามูไรเนี่ย ซามูไรอีกห้าตัว ผมจะหาจากไหนเนี่ย ก็ผมมีในใจละ ทีนี้ ผมมีตรงนี้อยู่สองตัว แล้วก็ ผม ลุ้นให้ได้ตรงนี้อีกหนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งนี้ผมแลกได้สองตัว ปัญหาไม่อยู่ตรงนี้แหละ ผมจะได้หรือเปล่านักดาบ ก็ ขอให้ได้นะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ